ส่วนที่เกาหลีใต้เองนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็มีข่าวว่ายูริหรือว่าควอนยูริจากเกิร์ลกรุ๊ปวง Girls' Generation เธอเนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวร่วมงานแถลงข่าวรายการ My Teenage Girl ของสถานี เอ็ม บี ซี ซึ่งจัดในรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากเธอได้ติดต่อสัมผัสกับผู้ติดโควิด สิบเก้า จึงจำเป็นต้องกักตัวและอยู่ในระหว่างการรอผลตรวจหาเชื้อว่าจะออกมาเป็นบวกหรือไม่โดยสำหรับรายการ My Teenage Girl เนี่ยก็เป็นเรียลลิตี้เฟ้นหาเกิร์ลกรุ๊ปจากทั่วโลกครับ ซึ่งยูริเนี่ยก็จะรับหน้าที่เป็น mentor หรือโค้ชของรายการ ร่วมกับศิลปินรุ่นพี่อย่างอกจูฮยอนและโซฮยอนจากวง G-Idle เพื่อนร่วมวงของมินนี่นิชาสมาชิกสาวชาวไทยครับ ล่าสุดก็มีอัปเดตเพิ่มเติมของยูริออกมานะครับว่าผลตรวจ
ครับ
พี ซี อาร์ ของยูริวง Girls' Generation เนี่ยออกมาเป็นลบนะครับก็ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยโล่งใจไปตามๆกันนะครับแล้วเธอเนี่ยก็เตรียมที่จะกลับไปทำงานตามปกตินั่นเองครับ
อืมสบายใจเลยใครที่อยู่ใกล้ชิดเธอก็เรียกว่าโล่งมากๆนะครับผม
อืม ครับผม